เว็บไซต์เซี่ยงไฮ้อีสเปิดเผยเรื่องราวของซุนเด็กหนุ่มวัย 18 ปีที่เพิ่งจบการศึกษาชั้นมัธยมปลายและกำลังอยู่ระหว่างการมองหาสถานที่ศึกษาต่อซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการกำหนดอนาคตของเขาซึ่งสถาบันที่เขาเลือกที่จะสมัครเข้าเรียนนั้นก็คือมหาวิทยาลัยหญิงแห่งประเทศจีนในกรุงปักกิ่งของประเทศจีนจากคลิประหว่างการสัมภาษณ์เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยซึ่งถูกนำมาเผยแพร่โดยได้รับอนุญาตจากสถาบันนั้นแล้วเผยให้เห็นว่าพ่อหนุ่มคนนี้ที่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาต่อคณะกรรมการผู้ที่ทำการสัมภาษณ์ของเขาถึงเหตุผลที่เขาได้เลือกเข้าเรียนที่นี่ซึ่งคำตอบของเขาก็คือมันง่ายกว่าที่จะหาแฟนครับโดยเขายังอธิบายว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้มีนักศึกษาหญิงเป็นจำนวนมากดังนั้นหากผมได้เรียนที่นี่ผมคงไม่ต้องกังวลเรื่องการจะหาแฟนว่าจะหาไม่ได้ด้วยค่านิยมของสังคมจีนที่อยากจะมีลูกผู้ชายมากกว่าผู้หญิงประกอบกับนโยบายลูกคนเดียวที่มีมาอย่างยาวนานก่อนหน้านี้ ทำให้สังคมจีนเกิดปัญหาความไม่สมดุลระหว่างเพศชายและเพศหญิงชายจีนหลายคนประสบปัญหาในการหาภรรยาเนื่องจากจำนวนผู้หญิงที่มีน้อยกว่าทำให้มีอัตราการแข่งขันที่สูงมากในขณะที่มหาวิทยาลัยหญิงแห่งประเทศจีนแม้ว่าดูจากชื่อแล้วหลายคนคงคิดว่าสถาบันแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยหญิงล้วนแต่แท้ที่จริงแล้วสถาบันแห่งนี้เองก็มีการเปิดรับนักศึกษาชายเช่นเดียวกันแม้จะมีสัดส่วนน้อยมากเพียงแค่ 1% จากจำนวนนักศึกษาทั้งหมดแถมในปีที่ผ่านมาก็ยังมีนักศึกษาชายเพียงแค่คนเดียวที่สามารถผ่านบททดสอบจนสามารถเข้ามาศึกษาที่นี่ได้ดังนั้นซุนจึงไม่ได้เป็นเด็กหนุ่มเพียงคนเดียวที่ต้องการเข้าศึกษายังมหาวิทยาลัยแห่งนี้เขามีคู่แข่งเป็นจำนวนมากแต่ก็นับว่าเป็นโชคดีที่เขาสามารถผ่านการทดสอบและผ่านการสัมภาษณ์รอบสุดท้ายมาได้โดยคาดว่าเขาจะได้เข้ามาเป็นนักศึกษาที่นี่ในปีการศึกษาที่จะถึงนี้และทางด้านซุนเองก็ยังเปิดเผยอีกว่าการหาแฟนนั้นไม่ได้เป็นเพียงสาเหตุเดียวที่ทำให้เขาอยากเข้าเรียนที่นี่แต่ชื่อเสียงของคณะการกระจายเสียงทำให้เขาเชื่อมั่นว่าถ้าเรียนที่นี่จะทำให้เขาหางานได้ง่ายขึ้นโดยครอบครัวของเขาก็ให้การสนับสนุนทางเลือกของเขาเป็นอย่างดีแต่ถึงอย่างนั้นพ่อของเขาก็ไม่วายที่จะเตือนมาว่าอย่าได้ถูกบรรยากาศของความเป็นผู้หญิงกลืนไปจนสูญเสียความเป็นชายในตัวอย่างเด็ดขาด